เอาให้ครบทุกคน
ผมอัดให้ไหม
เดี๋ยวไปเบ้นนะ เอานะ
โอเค
แม่แต่ว่าเมื่อกี้คิดหลังเลย โทษนะโทษนะ
โอเคโอเค
โอ้มานี่หน่อย ยืมแต่ แต่ว่าตรงนั้นมันมีฝูงปลาที่เยอะมากเลย
โอ้ได้แต่ล้างอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้อะ
บนยอดนะที่เราไปต่อมันบิน
ขึ้นมา
บ่ขึ้นเลย
ฮึดจังเลย
บ่ขึ้นเลย ช็อกมันอันนี้เนี่ยผมว่าช็อกร้อนแล้ว ช็อกร้อนเนี่ยเลยนี่ ไม่ขึ้นเลยเว้ย กบทรายแล้วมั้ง
ฮะ
กบทรายแล้วมั้ง
เห็นไหม ฮึดจังเลย
โอ้โหไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ลอยไหม
ไม่ลอยเลยพี่
ฮะ
ไม่ยอมขึ้นเลย
เอาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ไปอีกแล้ว
อ้อมไปตรงนู้นอ่ะ อ้อม
อ้อมยากอ้อมยาก
เออต้องค่อยๆลากขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวคันหัก ค่อยๆลากค่อยๆถมอ้อม เออเปลี่ยนไหม
ไม่ไหว
เบนไปเบนเบน เบนไป
หนักเกิน โอ้ แม่งเอ้ย แม่งโคตรตึงอ่ะ โอ้โหปวดหลังเลย